สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมารีวิวทุกอย่างที่ผมได้มาจากการไปเที่ยวที่กรุงเทพนะครับ อย่างแรกเลย นี่สติกเกอร์แจกฟรีนะครับ นี่ ติดได้ อย่างที่สองนะครับ ไปงานช็อกโกแลตวิวมาได้ตัวบีบด้วยนี่ งานช็อกโกแลตวิวเขาคือเขาทำวันฮาโลวีนไอ้เขา ใช่เขาจะกัดจัดกัดไอ้จัดกิจกรรมวันฮาโลวีนเราก็เลยได้สิ่งนี้มาถุงเลือด กับไอ้เจ้านี่ นี่ครับดาบ bubble pumpkin แล้วก็เราไปอันนี้เอ็ม เราไปงานตลาดกลางคืนมาก็ได้นี่นะครับดาบของมูอิจิโร่เสาหลักหมอกของเรา แล้วก็เราก็ได้ไปงานไดโนเสาร์มาด้วยได้เจ้าตัวนี้มา งานไดโนเสาร์ที่ อะไรไม่รู้จำไม่ได้ เราได้ตัวนี้มาโมซาซอรัส แล้วก็ตลาดกลางคืนก็ไม่ได้มีแค่ดาบนะครับมีอันนี้ด้วย อันนี้ตัวชื่ออะไรนะ
ฮิฮิเอ
ฮิเอฮิเอตัวนี้ชื่อฮิเอครับ
คนเก่งฟ้าประทาน
เออคนเก่งพระประธาน มีดาบไฟ แล้วก็นี่ครับ ไมเคิลแจ็คสันของเรามุซัน ทึ่ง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  นี่ครับซูม ให้ดูหน้าเลย แล้วก็เราก็ได้ไปหยอดตู้เหรียญที่เวสเกตมาไอเซนทัน ไอ้แม่พระรามเก้าเนี่ยพระรามเก้า ไอเซนทันพระรามเก้าไม่ใช่เวสเกต ของไหนวะ เอาเราให้เห็นนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นโซโลนะครับ นี่เป็นโซโลก็ยิ้มแล้วก็มีดาบนะครับทุกคนนี่นั่งอยู่ แล้วก็อันต่อไป อันนี้คือเซราฟิมนะครับ อันนี้ว่าต้องแกะอันนี้ อันนี้เป็นเซราฟิม เซราฟิมที่มันเป็น เป็นไอ้นี่อะไรวะมันชื่อว่า คุมะเออเป็นเซราฟิมคุมะนะครับ มีปีกมีพลังไฟนะต้องประกอบ งั้นเดี๋ยวเราประกอบกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเจอเดี๋ยวเรา กด stop คลิปก่อนเราจะมาประกอบนี้ก่อนนะ มาครับเราประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่เป็นคุมะแบบนี้นะ ฐานก็มีระเบิดมีข้างหลังมีไฟนะครับแล้วก็ถือคัมภีร์ไบเบิล เป็นเซราฟิม แล้วก็นี่ครับโซโล เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ ได้มา <laughs> ที่พูด แผ่นแปะหลัง อันนี้ ไฮไลท์วันพีซนะครับ อันนี้ก็เป็นชีส dessert ชีส ขนมหวาน อะไรอ่ะ อันนี้นะครับเป็นคำถาม กวนปราสาทนะครับอ้าวข้างหลังมีอะไรติดด้วย ตึงหนืด ตึงหนืดมาได้ไง มีตึงหนืดด้วย แล้วก็อันนี้นะครับเป็นขนมขนมปังช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสมุดวันพีซนะครับ เป็นสมุด มีเส้นปะมีเส้นนะครับ แล้วก็ นี่เบเบนะครับเบซูเปอร์ตัวนี้ชื่อ ว่าชาร์คเคสเอ้ยชาร์กเอทนะครับแต่ขอเรียกว่าทาราเรโรทาราล่านะ ทาราเรโรทาราล่าเดี๋ยวแกะเลย เดี๋ยวขอ stop คลิปก่อนนะ โอโอเคครับประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ เป็นนี้ แล้วก็รูปหน้าตาก็เป็นนี้นะ แล้วถึงเวลาที่
ดูหน่อยปลาดูไปเบ็ด
เดี๋ยวไอ้นี่ค่ะ มาเราจะมาแกะโมเดลก่อนนะครับนี่เป็นโมเดลเบโปะนะครับอันนี้ของแม่อันนี้ของแม่ผม เบโปะหมีสุดหมีน้อยสุดน่ารักอ๋อ อุ้ย อุ้ย
ตัวนี้เดียวอ่ะ
ไม่รู้
เป็นกล่องใหญ่
กล่องนิดเดียวเองอ่ะ
เออแต่น่ารักนะว่าตัวนี้เดียว
ก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปดูเดี๋ยว เดี๋ยวไปตั้งคู่กับหมีคุมอัลมอนด์ที่กรุงเทพอะที่ยังไม่ได้เดินเฉียดอะ
นี่นะครับเบโปรของเรานะครับ น้องหมีน้อยคอยนาน
ไหนขอดูหน่อย
จะ ต่อไปนะครับตาสกัมโมโตเดย์นะครับของพ่อผม โอชลางินะครับ
หนักอยู่น่ะ
ดีอ่ะ นี่เป็นอย่างนี้นะ ตาของโอซารางิแล้ว โอ้โห รอบนี้มา อุ้ย เดี๋ยวขอประกอบก่อนนะทุกคน
อันนี้อันนี้กล่องเก็บนะ
นะครับ
เก็บนี่นะ
อันนี้ทิ้งมันเนี่ยกล่องฟองหรือแผ่น
โอเคครับเรามาต่อกันนะครับนี่โอซารางิของเรานะครับโคตรโหดเลย นี่เลื่อยเลื่อยหมุนได้ด้วยเดี๋ยว
สวยสวยสวย จริง
ไว้ตรงนู้นไว้ตรงนู้น ไว้รั้ว
เป็นออเดอร์สมาชิกออเดอร์นะครับในสกาโมโจเดย์
สวยสวยถูกใจ สวยมาก
<laughs> กี่ดาวเต็มห้าดาวอะ
สวยมากไม่เสียไม่เสียแรงที่ซื้อ สวยมาก
ไหน
แล้วก็ถึงตาของโมเดลผมแล้วนะ นี่ เดกุจาก My Hero Academia นะครับ
ส่งตัวนี้สวยมาก เดี๋ยวตั้งไว้นี่แหละ
พลังคลัชอัลตร้า เรียวเรียว โอ้โห โอ้โหรอบนี้น่าจะต้องประกอบอีก แล้ว ใช่ไหมเนี่ย โอ้
ตัวใหญ่
เดกูโหดมาก โอ้โหมาเป็นท่อเลย
ลองหล่นมือเนี่ยฮะ
ทุกคนเดี๋ยวขอประกอบก่อนนะ
สวยมากตัวนี้
นี่ครับเดกุนะครับของเรา ปล่อยพลังหมัด one for all หน้าคมชัดสวยมาก ก็มีฐานเท้ามาด้วย plus ultra ต่อไปเรามาถึงไฮไลท์คลิปนี้แล้วครับเป็น สิ่งที่เราจะทำกันในแทบในแทบทุกคลิปของคลิปช่องเรานะครับ นั่นก็คือการแกะกล่องจุ่มนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะแกะของแม่ผมก่อนนะ นี่ แกะแบบไม่ดูการ์ด ฮึสฮัสคาโค เขียว
อยากได้สีอะไร
แม่
ชมพูนี่เหลือง เขียวได้ปะ
สรุปคือได้เขียวนะคีรับ
เขียวมันเป็นส แต่เขียวมันเป็นสีนี่สีมงคลกับวันเกิดแม่ไงแต่แม่ก็มีเขียวเยอะไปหมดแล้ว
น่าเกิดพูดเหรอ
วันอาทิตย์ต้องเป็นสีเขียว
นี่นะครับสีเขียว ตาขยับไม่ได้นะครับเราจะมาดู หากว่าเราจะดูการ์ดจงตบมือพัน การ์ดเห็น อืมนี่ โหการ์ดบางมากเลย ลาบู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  โอเค แม่นี่แม่เอาไปตั้งกรุงเทพเหรอ เก็บใส่
เอาไว้ห้อยกระเป๋า
เสียใจไหม
ห้อยกระเป๋าไม่เสียใจเขียวก็ได้ พอได้เขียวแล้วมันก็เลยต้องซื้อตัวต่อไปเพราะมันยังไม่ได้เปลี่ยนคู่
<coughs> ถึงเวลาลุ้นเลยนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้น่าจะได้กินเบย์มันก็แฟรงกี้นะ
เฮ้ยได้ตัว secret
แต่ก็เอออาจจะได้ตัว secret ก็มี
ไม่เขียนดีไป
คือตอนแรกผมซื้อผมลืมเลยว่ามันมีตัว secret ด้วย แต่ไม่รู้นะ
ไม่มีหรอซีเค
ผมจะต้องมาเปิดกันนะครับตัวที่ผมอยากได้ก็คือ secret แต่คิดว่ามันคงไม่ออกหรอก มันยากแต่ก็อยากให้ออกแหละ
คราวที่แล้วได้ตัวอะไร
อยากให้ออกแต่มันคงไม่ออกมันมันมีโอกาสน้อยมากเลยนะครับหนึ่งในเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งในหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนเลยนะครับ อืม อุ้ยกลัวซ้ำมากอะตอนนี้คือกลัวซ้ำที่สุดละ
คุณสำที่สุด
เออไม่อยากให้ซ้ำรอยเหมือนเอ
แล้วถ้าซ้ำอ่ะมันก็เป็นตัวที่ขายได้แน่นอน
ลูฟี่เกียร์สี่
อ่ะ แล้วสี่ไง
ถ้านะ
อ๋อ
E R E R I R E U
มันก็มี หลายตัวแล้วมันมัน มีสามมันมีสี่ตัวแล้วนะ
E U E R
มันมีสี่ตัวแล้ว
ทุกคนคิดว่าจะได้อะไรครับพิมพ์เม้นมา
ใส่เกิน
ไม่พูดนะ
เออ วันแรกคือซื้อมาสองกล่อง
นะโมตัสสะ เราจับดูก่อนแล้วต้องลอง อ่ะตอนนี้ที่เรารู้เหมือนน่าจะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวนะบรูค มงกุฎ
บรูคบรูคเอาไปสั่ง
เราไม่ซ้ำใช่ไหมเย้ไม่ซ้ำ นี่นะครับเราจะได้บรูคครับ แทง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  วันพีชเบลดีดัช
วางพ็อปหายนะพ็อปมีกี่ชิ้น
แค่นี้ กับโฟม นี่บรูค เบลดีดัช อันนี้คือลาบูบูหรือว่าบูของจริงอ่ะ อันอันนี้ไม่เหมือนลาบูบูเลยนะ ติดลบ นี่เราจะมาใส่ฐานกัน คลิปนี้ก็ยาวมาก เป็นคลิปน่าจะเป็นคลิปที่รีวิวของเล่นแบบจัดเต็มใหญ่ๆที่สุดแล้วที่เราเคยทำมานะครับ และตัวสุดท้ายที่เราจะรีวิวในวันนี้นั่นก็คือบรูคนะครับ โอ้สวยอะ งานดี
บุ๊กสวยไหม งานดี
ไม่เนี่ยสวยทุกตัว บอกเลยแต่การ์ดเก็บไว้ดีนะการ์ดสวยนะ
ได้ได้
เอ้าปิดยัง
ยังยัง ใส่อยู่เนี่ย อุ้ย เดี๋ยวสต็อกก่อนนะ ขอใส่ตัวก่อนนี่นะครับบลูแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ
แกะหนมอะไรนะ
เราก็จะมันบอกเราว่าครับว่าให้กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ
ได้
สำหรับวันนี้ขอลาก่อนครับท่านทุกท่าน บายบาย